เอาไปให้กระต่ายไงลูกไอ้นั่นหมาไม่กินจอยใส่หให้กระตา่ายค่ะอ้าพี่โปรแกรมเอาไปให้กระต่ายเดี๋ยวกระต่าย<จ>ไปดูกระต่ายกัน,กหนให้กระต่ายไปให้กระต่ายไปหนูจะเอานมให้แก่อ้าเรามาให้แก่กันดีกว่าให้แก่ดูดนมดีกว่าอ๋อไม่ต้องกลัวหรอกไม่ชอบหรอกครับอาเนี่อ่า ไม่ต้องกลัวกลัวทำไมอ่ะนี่ไงนี่ไงกลัวอะไรมาล่ะอะถือพี่เบสถือเลยเอออะไงเอาไม่ต้องกลัวใบมาใบมาพี่เป้ก็ตายนะไปดิเป้ก็ตายไปใบมาลองใบไปลองใบลูกมาอ่าไปยืนไอตัวนู้นไอ้นี่คนนี้กลัวใหญ่ใกล้ๆไม่สีลูกลองใบกลัวเอามาไม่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 พาให้เดี๋ยวนี้คนนี้ก็กลัว เอามาแม่พาให้กลัวทําไมอ่ะลูกก็ยืนแม่จับมือให้อะแม่จับมือให้มามาใบมาใบมาหายายให้เองไหมเออแค่นั้นแหละมาใบมาอันนี้มาวางก่อนอะแค่นั้นแหละมันออกมาไม่ได้อยู่แล้วเอออเาให้เลยแม่ถ่ายให้มาไมค์คีการ์ด ไม่กลัวไม่กลัวไ่กยกไม่ใัไ่นักยกกใ้ัวดิ่ะหายเยอะนี่งใหญ่พี่เบฟเก่งเนี่พี่เบฟโตแล้วอ่าเออนั่นแหละพี่เบฟแบแม่เบฟมมาทํา่แม่ไมมทแหูก็กินนมแม่หิวนมเนะขออยู่ใม่ดีหิววะลูก